ล่าสุดนะคะ ประธานาธิบดียอของเกาหลีใต้ได้ออกแถลงการในวันนี้ค่ะ โดยมีคำสั่งให้ทุ่มสรรพกำลังเพื่อเร่งคลี่คลายสถานการณ์น้ำท่วมที่เผชิญอยู่ในขณะนี้ รวมถึงประกาศเขตภัยพิบัติพิเศษ เพื่อเยียวยาผู้ประสบภัยในภายหลัง ขณะเดียวกันก็มีคำสั่งให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษหลังจากที่มีพยากรณ์นะคะว่า ฝนจะตกลงมาอย่างหนักอีกในวันนี้ และมีการแถลงถึงยอดของผู้เสียชีวิตด้วยตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบ คน และมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงมากกว่านี้อีก เพราะว่ายังมีผู้สูญหายอีก เก้า คนค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นวันนี้นะคะ นายยุนซอกยอเองก็ร่วมประชุมเพื่อจัดการภัยพิบัติที่เกิดขึ้น โดยมีนายกรัฐมนตรีและบรรดาคณะรัฐมนตรีจาก สิบเจ็ด กระทรวงเข้าร่วมด้วย และหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมค่ะ ผู้นำเกาหลีใต้ได้เดินทางไปยังเมืองเยชอนที่อยู่ห่างจากกรุงโซลไปทางตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุดินถล่ม สิบเก้า คน และสูญหาย แปด คน นับตั้งเกิดฝนตกหนักเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ โดยฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างค่ะ มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นกับพื้นที่เพาะปลูกที่ถูกน้ำท่วมราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ไร่ มีการอพยพผู้แล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น คนใน สิบสี่ เมืองและจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ขณะที่หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์ค่ะว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสูงสุด สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรตกลงมาในจังหวัดชอลา แล้วก็ชุงชองรวมไปถึงคลองซังในวันพรุ่งนี้ สิบแปด กรกฎาคมด้วยค่ะ